ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับ คราวที่แล้วเราได้พูดทิ้งค้างกันเอาไว้ในเรื่องของ อะไรนะ ฐานนิยมหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ฐานนิยม ความหล่อของต้อมอ่ะ นั่นแหละ วันนี้ก็จะมาขึ้นถึงการวัดตำแหน่งของข้อมูลกันนะครับ การวัดตำแหน่งของข้อมูลเริ่มต้นนี้มาก็ มันก็มาจากอันเนี้ยครับ มัธยฐาน นะ ทำไมเราต้อง ศึกษาการวัดตำแหน่ง ก็ข้อสอบเขาออกเยอะ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องเรียงจากมาก เอ้ย เรียงจากข้อมูลเนี่ย ข้อมูลดิบใช่ไหม เขาจะยังไม่ได้เรียงมาให้เรา เราก็เรียงสมมุติ 3 7 6 2 เงี้ย อันดับแรกเราก็ต้องเรียง 1 ด้วยแล้วกัน เรียงจากน้อยไปมากเลยนะครับ 1 2 3 6 7 โอเคนะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัว ก็ เราก็จะเอาไปคิดต่อไง เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะต้องเรียงจากน้อยไปมาก และเราจะเรียงด้วยวิธีการไหน อันดับแรกครับ ควาไท ควาไทก็จะเป็นนี่ จำได้เปล่า QR มันก็มีสูตรนะ แต่ สูตรมันจะต่างกัน 2 สูตรก็คือ แจกแจงกับไม่แจก โอเคนะ แจกกับไม่แจกนะ 2 จะเป็น เดไซน์ครับ 3 จะเป็น เปอร์เซนไทล์ เราต้องรู้ก่อนว่าแจกแจงกับไม่แจกแจงเนี่ยมันต่างกันยังไง แจกแจงมันคือการเขียนรูปข้อมูลดิบทั่วไปอย่างเงี้ยครับ เอ้ย ไม่แจกแจงคือการเขียนในรูปข้อมูลดิบนี้ทั่วไป เราก็จะมีสูตรของมัน ส่วนการ แจกแจงเนี่ยมันจะเขียนในช่วงของชั้นครับ อันตรภาคชั้นนั่นแหละครับ มันจะเขียนในรูปแบบนั้นนั่นเอง ก็อย่างเช่น 1 ถึง 5 6 ถึง 10 เงี้ย อย่างนี้เขาจะเรียกว่าแจกแจงครับ เราก็มา ต้องใช้วิธีการข้างหลังนี้ ก็สูตรของมันก็จะมี R N บวก 1 ส่วน 2 ครับ อันนี้คือ ควาไทนะครับ ควาไท เดไซ แล้วก็เปอร์เซนไทเนี่ย มันก็จะต่างกันแค่ส่วนเท่านั้นเอง ก็จะเป็น R n บวก 1 ส่วน 10 อ๋อ ไม่ใช่ส่วน 2 อันนี้เป็นส่วน 4 โทษที อันนี้ก็จะเป็น R n บวก 1 ส่วน100ครับ ก็ระลึกรู้ไว้ก่อนนะครับ ว่ามันต้องทำอย่างนี้ ก็เอาเป็นแจกแจงนะ มันจะไม่บวก1ทุกตัวเลยจะไม่บวก1ถ้าแจกแจงอะเพราะอะไรเดี๋ยวผมบอกให้ โอเคนะครับ ก็ไม่แจกแจง ก็รู้กันแล้ว ควอไทล์เนี่ยคืออะไร สมมุติผมแบ่งข้อมูลออกเป็น max กับ min นะครับ 2 จุด ควอไทล์อ่ะ สามารถแบ่งได้แค่3 ควอไทล์นะ ก็คือควอไทล์ที่1 ควอไทล์ที่2 ควอไทล์ที่3เนี่ย ก็จะเหมือน 25% 50 75 100 อย่างเงี้ยครับ มันสามารถแบ่งได้แค่3 ควอไทล์ แล้ว decile ล่ะ decile ก็จากมากไปน้อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็จะได้9นะครับ ควอไทล์จะมีแค่9 เพราะมันจะแบ่งข้อมูลเป็น10อันไง 1 2 3 4 6 7 8 9 10 เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น decile ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่ เป็น decile หมดเลยนะ ส่วนเปอร์เซนไทล์ก็จะเป็น โอ้ก็สับซอยอะครับ ยิกอะ ฟึบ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 25นะ ฟึบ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 50นะ ใช่ไหมครับ ฟึบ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 75นะ ฟึบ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  ก็100ไม่มีไง ถ้าสังเกตดีๆ เปอร์เซนไทล์ที่50 decile ที่5 แล้วควอไทล์ที่2อ่ะ มันจะเท่ากันเลย เพราะมันเป็นตรงกลางพอดีเลยนะ มันจะเท่ากับ50เสมอ ซึ่งแปลได้ว่า ไอ้3ตัวเนี้ย เท่ากับมัธยฐานครับ โอเคเปล่า สูตรก็ให้ไปแล้ว จำได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทวนให้ ก็เลยรู้ไว้ก่อนว่าเราจะต้องเรียนแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าเราผ่านเรื่องนี้ไปได้แล้ว จะเอาสูตรย่อยไหม หรือว่าไม่เอา ไม่เอาดีกว่า เพราะว่ามันเยอะอะ ก็ไว้คุยอยากได้ก็บอกทีหลังแล้วกัน ต่อมาจะมาพูดถึงการเบ้กันนะครับ การเบ้คืออะไร ก็อาจจะยังไม่มีเรียนอะนะ อาจจะยังไม่รู้ด้วย วิโรจน์ไม่ได้สอน วิโรจน์วาทัง เราไม่ได้อ้างพิงถึงใคร ความเบ้คืออะไร เบ้ก็คือ คืออะไรวะ ความโค้งของ เส้นน่ะครับ สมมุติ มันต้องรู้ก่อนว่า normal curve คืออะไร โค้งปกติอย่างเงี้ย เนี่ยโค้งปกติ ใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อย โค้งปกตินะครับ ช่างมันแล้วกัน โค้งปกติ จะถูกแบ่งกลางด้วยอะไร ต้องถูกแบ่งกลางด้วยโหมดนะครับ ฐานนิยม มันต้องอยู่ตรงกลางไง ฐานนิยม เนี่ย โอเคป่ะ มันจะแบ่ง กราฟออกเป็นครึ่งกับครึ่ง เคยได้ยินครับว่าเบ้ซ้ายเบ้ขวาไหม ก็รู้ไว้ก่อนว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับ นี่ก็มันมีที่มามาจาก ที่มาก็มาจาก normal curve ซึ่งจะเรียนในเรื่องถัดไป แต่ต้องยกมาให้สอนก่อน เพราะว่า ไม่งั้นมันจะอึนนะครับ ความเบ้ก็รู้ไว้ก่อนว่ามันคือประมาณนี้นะ เบ้ซ้ายแล้วกัน มันก็จะโค้งขึ้นแล้วก็ฟืบ เฉียดเฉียดนะครับ ไม่ติดเส้น ถ้าติดเส้นจะไม่เรียกว่า พื้นที่โค้งนะครับ ส่วนการเบ้ขวาก็จะเป็นพอนึกออกแล้วใช่ไหม วีดปึ๊บ บางคนนึกว่าอันไหนสูงๆเนี่ย มันจะไปเบ้ทางนั้น แต่ไม่ใช่ มันจะเบ้ตามที่มันเรียบแล้วก็ยาวครับ เนี่ย หางมันอะ หางกราฟ ก็เบ้ซ้ายเบ้ขวาปกติ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่น่าจะออกเยอะหรอก ก็ เรียนจบเรื่องการเบ้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ครับ สวัสดีครับ อ๋อ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถถามเพิ่มได้นะ ก็สำหรับ เพื่อนที่เรียนสาย ศิลป์ก็มาถามผมได้ที่เฟซนะครับ ส่วนคนที่เรียนช่างก็ขอโทษด้วยละกัน ทางนี้เอง วิชาช่างก็ไม่ได้รู้จะเรียนอะไรเหมือนกันนะ ก็ เพื่อนๆทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ส่วนเพื่อนที่สวก็ ก็ถามที่โรงเรียนเอาแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ในวันพรุ่งนี้ 2-3 วันเนี่ยสวัสดีครับ